สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับต้อมนะครับร้านไทยทรงพลพระราม2ครับวันนี้มีรถเครนเข้าใหม่นะครับเป็นเครนขนาด25ตันนะครับเป็นเครน25ตัน N3 นะครับนี่คุณลูกค้าดูสภาพสวยๆนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้ N3 ปี 2014 นะครับ มาดูสเปคเนื้อตัวกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครน4ล้อขาไขว้นะครับ นี่ สภาพเหมือนใหม่นะครับน้องๆป้ายแดงเป็นรุ่นใหม่นะครับไฟตากลมแล้วนะครับนี่ สภาพสวยๆแจ่มๆเลยข้างๆกันนี่เขาเป็น N1 นะครับสีหวานแหววชมพูเหมือนลูกกวาดเลยนะฮะ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับวันนี้เรามารีวิวตัวนี้กันนะครับ นี่สภาพสวยนะครับน้องๆป้ายแดงเนื้อตัวเนี่ยสวยงามเดิมๆไม่ผุเลยนะครับ ใช้กันได้ยาวๆเลยครับ ราคาไม่แพงครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ เนื้อตัวดีมากนะครับ นี่ลูกค้าดู เดิมบางครับสภาพกิ๊บๆเลยนะครับ มีแผ่นรองขาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ของ TADANO ครับเป็น TADANO GR 250 N3 ปี 2014 นะครับ นี่คุณลูกค้าดูชุด control นะครับ สวยกิ๊บๆนะครับนี่ ปี 2014 นะครับ25 ตัน N3 สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับคุณลูกค้า นะครับใช้กันได้ยาวๆสภาพนี้นะครับ ปึ๊บ สวยกิ๊บเลยนะครับ สนใจลองมาดูได้นะครับอยู่ที่ร้านพระราม2ไทยทรงพลกม77นะครับ นี่ครับสภาพโอ้โห กิ๊บๆนะครับมีกล้องเรียบร้อยนะครับจอมอนิเตอร์ระบบ safety ครบแน่นอนนะครับรุ่นนี้ นี่เกียร์ออโต้สภาพนี่ งานดีมากๆครับตัวนี้ สวยกิ๊บๆมีแอร์เย็นนะครับมีไมค์พูดได้ นะครับระบบ alarm เตือน PDO safety 100%นะครับนี่หน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลย นะครับ สภาพนี้ครับคุณลูกค้าใช้กันได้ยาวๆเลยครับ นี่ เปิดพรมให้ดูกันเลยนะครับ สภาพนี้ ผมว่ามี10 ปีนะครับ นี่ครับดูข้างใต้นะครับ N3 นะครับยังไงวันนี้ฝากกันด้วยครับเครน TADANO GR 250 N3 เครน25 ตันสวยๆนำเข้าญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับ สนใจลองมาดูได้ครับที่ไทยทรงพลพระราม2หรือติดต่อต้อมก็ 0957859314 ครับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ25 ตัน N3 สวัสดีครับ